มารู้จักสกุลเงินของประเทศอาเซียนกันเถอะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาทายสกุลเงิน
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมา ของ10ประเทศอาเซียนนะคะ
เอาของ10ประเทศอาเซียน ไม่รู้ว่าใครจะจำได้ไหม อ่า ใครจะเริ่มก่อนคะ ใครจะเป็นคนจับก่อน
ปะแปง
เอาปะแป
อืม
งแปงขาจับก่อน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอเค
เอาใบนี้ดีกว่า
โอเค ประเทศอะไรคะ
อินโดนีเซีย
ใครตอบได้ ใครตอบได้ โอ้โหจริงเปล่า
รูเปีย
โอ
รูเปี้ย
ถูกนะ ต่อไป ต่อไปพี่ปิ๊กจับ อืม ประเทศอะไรคะ
ฟิลิปปินส์ค่ะ
ฟิลิปปินส์อ๋อป้าแป้งตอบได้เหรอปุ๊กปิ๊กได้ไหม
ได้
งั้นตอบพร้อมกัน
เปโซ
เปโซ
เปโซอ่ะต่อไปต่อไป อืม
พม่า
พม่าปะเอ้
จ๊า
เอ้ย
เฮ้ย
จำได้ เอ้ยคราวหลังเราต้องถามพี่ปิ๊กก่อนนะเผื่อพี่ปิ๊กจำไม่ได้ อื
นี่
ม
จับจับจารารัต
แต่จำได้นะ
อ๋อวิธีจำเป็นยังไงนะคะ
เพลงจับจับจารารัต
โหจ้า
แม่บอกให้ท่องเพลงนี้จะจำได้
ด อ๋อโอเค
จับจับจารารัต
เผื่อ เออ
จับจับจารารัต เพลงดูเก่าแล้วนะ
ประเทศอะไรคะ
เวียดนามค่ะ
เวียดนามสกุลเงินเป็น
จำได้ไหม
แต่แป้งจำไม่ได้
ดง
ดองหรือเปล่า
ดง
ดง
น่าอ่านว่าดองแต่แม่จดว่าดง
แต่บางคนเขาก็ดองบางคนเขาก็บอกดอง
แต่แม่เขียนดง
มันอ่านว่าดองแต่แม่เขียนดง
อ่ะงั้นปิ๊กก็ได้สี่แล้วอะสิ
ต่อไป
เดี๋ยวตกมาตายตอนท้าย
<laughs>
มาเลเซีย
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 ไอ
ริงกิต
โอ้ ปกปิ๊กจำได้ไหมเนี่ย
ได้
คราวหลังพี่แป้งรอ
5 4อ๋อหนูลืมอ่ะ
พี่แป้งรอก่อนนะเราจะได้รู้ว่าเอ้ยพี่ปิ๊กจำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เออเผื่อพี่ปิ๊กจำไม่ได้ อ่า ต่อไป
อืม
อืมประเทศอะไรนะ
บรูไน
บรูไนโอ้อันนี้ไม่ยากใช่ไหม
ง่ายมาก
จำได้จำได้
เออเดี๋ยวตอบพร้อมกันนะหนึ่ง สองสาม
บรูไนดอลลา
บรูไนดอลลาร์
ร์
โอ้โห โอเค ต่อไปเลย เฮ้ย
สิงคโปร์
สิงคโปร์
โอ้โห
จำได้เปล่าจำได้ไหมโอเค
ทำไมอ่ะมันมีแต่ง่ายๆงั้นตอบพร้อมกันหนึ่งสองสาม
สิงคโปร์ดอลลาร์
สิงคโปร์ดอลลาร์
โอ้ยมีอยู่สองประเทศเนาะที่เป็นดอลลาร์มีประเทศไหนบ้างนะ
บรูไนกับสิงคโปร์
4
อ่
2 6
บรูไนกับสิงคโปร์เนาะอ่ะต่อไป
ปิ๊กได้ 6ปิ๊กได้6
เจ็ด
โอ้
ก็นี่
หนูได้
ย
สี่สี่
5
ไม่เป็นไร
ห้าหกเจ็ด
ใครจับก็ได้ค่ะ
อ่ะ7 ก็7 ปิ๊กได้7หนูได้6
มาเลย
ไทย
ไทยโอ้ใครจำไม่ได้เอางี้ใครจำไม่ได้ยกมือโอ้
เดี๋ยวไม่ใช่หนูจำได
อ๋อ นึกว่าบอกใครจำไม่ได้ยกมือ
เฮ้ย เฮ้ย ผมแตก
เป็นอะไรคะ สกุลเงิน
บาท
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 อ๋อ บาทเนาะ ขอตังค์2 บาท เฮ้ย
เอ่ม
อ่ะ ต่อไป
เอา
เปลี่ยนถอดเลย อันใหญ่
อันใหญ่อ๋อประเทศอะไรคะเนี่ย
กัมพูชา
กัมพูชา
กัมพูชาเดี๋ยวใครจำได้
เป็น กำแล้วเรา
อย่าเพิ่งตอบนะ
จำได้หนูจำได้
จำได้เหมือนกันเหรอ
เรียว
อ๋อ
แอเรียลมาแล้วค่ะ
เนาะ <laughs> โอเคปุ๊กปิ๊กก็จำได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
โอเค ต่อไป อันสุดท้าย ประเทศอะไรนะ เหลือประเทศอะไร
ลาว
ลาว เดี๋ยวนะ อย่าเพิ่งตอบ ลาว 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 ลาวเป็นเพื่อนบ้านเรา สกุลเงิน
จำได้
จำได้
จำได้งั้นพูดพร้อมกันนะ หนึ่ง สอง สาม
กีบ
กีบ
อ๋อ โอ้ จำได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ใครจำประเทศอะไรไม่ได้บ้างคะเนี่ย มีไหม
หนูจำเวียดนามไม่ได้
โอ้ ปุ๊กปิ๊กมีประเทศจำไม่ได้ไหมคะ
ไม่มี
อือหือ
เวียดนามคืออะไรวะลืม
อือหื อ อ๋อ โอเค งั้นต่อไป
เราแพ้เราอันนี้ได้10เราได้9นะ
อ๋อ แต่ว่าต่อไปป้าแป้งก็จะจำได้ใช่ไหมคะ
เราได้ 9ได้
หลังจากเล่นเกมเสร็จ
แต่ความจริงเวียดนามมันคือดองนะเนี่ยแต่แม่เขียนดง
ดอง มันอ่านได้สองแบบไงคะ เพราะมันพูดเป็นภาษาอังกฤษนะ ดงกับดองอะไรอย่างเงี้ย ถ้าใครดูคลิปนี้เสร็จ
ดองดองชี
อ๋อ <laughs> ใครดูคลิปนี้เสร็จ น่าจะจำสกุลเงินได้เนาะ ใช่ไหม สกุลเงินเราเอามาเฉพาะประเทศอะไรคะ
อาเซียน
เฉพาะประเทศอาเซียน 10 ประเทศ
สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะ
อืม